สวัสดีครับ กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสออกหมายมาจับแมงอีนูนนะครับผม ค่ำคืนนี้ ก็บรรยากาศรู้สึกจะเงียบเหงาไม่เหมือนเมื่อคืนนะครับผม นี่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม ดูนะครับผม บรรยากาศวันนี้ณที่ป่าแมงอีนูนแห่งหนึ่งนะครับผมของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม นี่นะครับผม แมงอีนูนก็น่าจะอยู่ราวๆซ้ายอย่างนี้นะครับผม นี่ครับผมอุปกรณ์สวิงนะครับผม มาหาจับแมงอีนูนยามค่ำคืนนี้กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe อีกสักครั้งนะครับผม วันนี้ก็มาป่าแมงอีนูนนะครับผม ก็ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับผม ยังไม่ได้ตัวเลยรอมืดๆนะครับผม จะไม่รู้ว่ามีตัวออกหรือเปล่าครับผม นี่นะครับผม ป่ารอบๆป่าครับประมาณนี้นะครับผม ป่าจับแมงอีนูน อันนี้รูที่มันออกไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผมรอยรูแมงอีนูนที่ออกไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม แมงอีนูนออกไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไม่เจอตัวครับผมก็หาคุยก่อนนะครับผม ลักษณะการออกก็น่าจะออกมาจับคู่นะครับผมค่ำคืนนี้ผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็พามาจับแมงอีนูนประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศณป่าแมงอีนูนนะครับผม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมแมงอีนูนตัวใหญ่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เดินไปเดินมา เพื่อนก็น่าจะได้ราวๆ8ตัวนะครับผม มากับเพื่อนหลายคนอยู่นะครับผม น่าจะได้8-9ตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับผม ผมเซียนโป้ยังไม่ได้ครับผม วันนี้ก็พามารับชมนะครับผม ลักษณะเมนูนก็น่าจะทำนองนี้นะครับผม ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ นี่แหละครับผม เพิ่งมาก็มีนะครับผม นู่นนะครับผม โอ้ วันนี้ก็คนก็พอได้นะครับผม วันนี้มาจับแมงอีนูน ผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม วันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับผม รอให้มืดอีกสักนิดนึงนะครับผม ผมเซียนโป้ไม่มีอะไรมากครับผม ขอกราบสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ